สิบสี่ อาชีพเสริม ที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง นักสร้างเนื้อหาออนไลน์ Content Creator Influencer การสร้างเนื้อหาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย จะยังคงเติบโตโดยเฉพาะเนื้อหาที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สอง ที่ปรึกษาด้านธุรกิจและการพัฒนาตนเอง Business and Self Development Coach อาชีพนี้เติบโตจากความต้องการในเรื่องการพัฒนาตนเองและความก้าวหน้าในสายอาชีพ สาม ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์ Cyber Security Specialist การรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับองค์กรและบุคคลทั่วไป สี่ ครูออนไลน์ ติวเตอร์ Online Teacher Tutor การเรียนการสอนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่นสอนภาษาการเขียนโปรแกรมหรือวิชาเฉพาะด้าน ห้า ผู้ให้บริการดูแลสุขภาพออนไลน์ Telehealth Provider แพทย์พยาบาลหรือผู้ให้คำปรึกษาสุขภาพผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ หก ช่างภาพและวิดีโอคอนเทนต์ Photographer Videographer การถ่ายภาพและวิดีโอสำหรับธุรกิจ เช่น อีคอมเมิร์ซและโฆษณายังคงเป็นที่ต้องการสูง เจ็ด นักพัฒนาซอฟต์แวร์ฟรีแลนซ์ Freelance Software Developer นักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีความเชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ บล็อกเชน และ Web Development จะมีโอกาสสร้างรายได้มาก แปด ผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ และ Machine Learning การพัฒนาโมเดล เอ ไอ เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจเช่นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกการสร้างบอทช่วยเหลือ เก้า นักวิเคราะห์ข้อมูล Data Analyst Scientist ธุรกิจต่างๆ ต้องการคนที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับกลยุทธ์และตัดสินใจ สิบ ผู้ผลิตและขายสินค้าทำมือ Handmade Product Seller สินค้า Handmade เช่นงานฝีมือสบู่ทำมือหรือของตกแต่งบ้านมีความต้องการสูงบน Etsy หรือ Instagram สิบเอ็ด ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานทดแทน Renewable Energy Specialist งานที่เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม เช่นการติดตั้งโซลาร์เซลล์ สิบสอง ผู้พัฒนาและขายหลักสูตรออนไลน์ Online Course Creator การสร้างคอร์สเรียนในเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญ เช่นการทำอาหารการเงิน การถ่ายภาพ สิบสาม ที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อม Environmental Consultant ให้คำแนะนำแก่ธุรกิจในด้านการลดมลภาวะและปรับตัวให้ยั่งยืน สิบสี่ นักเขียนอิสระ Freelance Writer การเขียนบทความโฆษณาบทความ เอส อี โอ หรือเนื้อหาสำหรับเว็บไซต์และบล็อกยังคงเป็นที่ต้องการ ข้อแนะนำ เลือกสายงานที่ตรงกับความถนัดหรือความสนใจ คุณจะมีโอกาสเติบโตมากขึ้น อัปเดตทักษะใหม่ๆ เช่นการเรียนรู้การใช้ เอ ไอ หรือแพลตฟอร์มที่กำลังเป็นที่นิยม สร้างเครือข่าย เพื่อหาโอกาสงานและลูกค้าในอาชีพเสริม